สวัสดีค่ะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่านาอาทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเมย์อีกแล้ว กลับเข้าสู่โลกของเมย์อีกครั้ง กับคลิปที่หกแล้วนะจ๊ะอยู่ ก็วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาทำคลิปอะไรนะคะ ที่ไม่เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะคะ วันนี้จะเมย์แบบเมย์วันนี้เมย์จะมาทำคลิปเกี่ยวกับตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เพื่อนๆส่งเข้ามาทางคอมเมนต์ YouTube หรือว่าทาง Facebook หรือว่าเอ่อทุกๆช่องทางเลยนะคะ Everything Jingle Bell ที่แบบว่าเมย์เคยให้เพื่อนๆเอาไว้นะคะ ก็พยายามรวบรวมคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามว่าพี่ขาปรับตัวยังไงบ้างคะเอ่อวิธีการหาเพื่อนหายังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องเอ่อทำยังไงให้เก่งภาษาอังกฤษคะหรือว่าจะเป็นเรื่องหนุ่มๆสาวๆนะคะ ที่เพื่อนๆอยากรู้เมย์ก็พยายามตอบให้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนอะว่าคำถามจะมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยเนอะแต่ว่าแบบมัดผมแล้ว <laughs> มาเร็วมาก ก็ก่อนที่จะเริ่มนะคะ เมย์ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยเนอะว่าว่าแบบว่ามาเป็นอะไรยังไงนะคะ เพราะแบบว่าดูคลิปอีนี่มานานแสนนานแล้วแบบ นั่นคือใครเหรออะไรยังไงอะไรอย่างงี้แบบฉันมาดูคลิปของใครอยู่อาจจะแบบงงๆนะคะ เพราะว่าไม่เคยพูดอะไรให้เพื่อนๆฟังเลยนอกจากมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบงง ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยเนาะก็สวัสดีค่ะ สวัสดีครั้งหนึ่งนะคะ ก็ชื่อเมย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์เนอะก็แบบรู้กันอยู่แล้วเนอะเพราะว่าแบบว่าเรียกแทนตัวเองว่าเมย์บ่อยมาก เรียกแทนตัวเองว่าเมย์ทุกครั้ง นะคะ ก็อายุสิบหกปีแล้ว แก่มากเลยอ่ะ ช็อกอายุตัวเองแบบหน้านี่แบบไปก่อนอายุสิบหก ทุกอย่างไปก่อนแล้ว <laughs> นะคะ ก็เป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บลาบลาบลาแบบว่าลืมไปแล้วนะคะ ก็ถามว่าอยู่ที่โรงเรียนอะไรนะคะ ก็จะมีทั้งคำถามที่ว่าอยู่ที่โรงเรียนอะไร ก็จะตอบให้ทั้งสองคำถามเลยเนาะไม่ว่าไม่รู้ว่าแบบว่าหมายถึงโรงเรียนที่นี่หรือว่าโรงเรียนที่บ้านเรา ถ้าเป็นโรงเรียนที่บ้านเรานะคะ ก็หรือว่าอยู่ที่ประเทศไทยเนอะเมย์ก็อยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าโรงเรียนบดินทร์เดชาหนึ่งนะจ๊ะอยู่ ก็ มาเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ อยู่ที่ รัฐไอโอวานะคะไอโอวาไม่ใช่ไอดาโฮนะจ๊ะ อาจจะแบบใกล้เคียงกันแต่ว่าเมย์อยู่ที่รัฐไอโอวานะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ หรือว่าเออเรียกง่ายๆว่าอเมริกาหรือว่า ยู เอส เอ นะคะ ก็ไม่ต้องเรียกว่าแบบ โอ้ United blah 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 อะไรอย่างนี้เมย์ก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> นะคะ ก็ถามว่าโรงเรียนที่นี่คือโรงเรียนอะไรนะคะ หรือว่าโรงเรียนที่เมย์เรียนที่อเมริกานะคะ ก็คือโรงเรียน Central Community School นะคะ หรือว่าเรียกว่า Elkader School นะคะ ก็เป็นโรงเรียนที่เมย์เรียนอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเรียนตลอดระยะเวลาเอ่อสองเทอมเนาะ หรือว่าหนึ่งปีการศึกษาที่นี่นะคะ แล้วก็จะกลับไปที่ประเทศไทย again นะคะถามว่าเมย์เป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนของโครงการอะไรนะคะ ก็โครงการ Y E S นะคะ หรือว่าโครงการ Yes นั่นเองนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ เกี่ยวกับเอ่อคุณสมบัติของเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนเหมือนเมย์เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูเอ่อเอ่อข้อมูลหรือว่าเนื้อหาอะไรต่างๆนะคะ ได้ที่เว็บของเขาของเขานะคะ ก็สามารถพิมพ์ไปที่ Google นะคะว่า Y E S นะคะ ก็จะขึ้นเว็บไซต์มาให้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองศึกษากันดูเนาะก็อยากให้เพื่อนๆมาเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นคำถามเกี่ยวกับความรู้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงคำถามความรู้วิชาการดูมีความรู้อะไรอย่างนี้กันบ้างนะคะ ก็จะมาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะสำหรับถามว่าฝึกภาษาอังกฤษยังไงคะ เก่งภาษาอังกฤษยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เมย์พูดยากเลยนะ คือแบบให้คำแนะนำยาก คำถามนี้ตอบยาก เพราะแบบก็ไม่ได้เก่ง โง่ <laughs> ก็สำหรับเมย์นะคะ เมย์ก็เอ่ออยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับวิธีการของเมย์เนอะเอ่อคือเมย์เนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ ลองซื้อหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ต้องแบบยากมากแบบโอ้โห อะไรแบบ แกดแพด อะไรอย่างงี้ไม่ต้องยากขนาดนั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเอ่อเน้นทางด้านพื้นฐานนะคะ หรือว่าแบบให้พื้นฐานเราแน่นนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆซื้อเอ่อหนังสือที่มันเกี่ยวกับ tense นะคะ หรือว่า vocabulary นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองนั่งอ่านดูนะคะ แบบว่าวันละแบบร้อยหน้าอะไรอย่างงี้ก็แบบไม่ไหวนะ ไม่ต้องหักโหมแบบวันละร้อยหน้าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบอาจจะแบบวันละห้าหน้าถึงสิบหน้านะคะ แบบว่าสม่ำเสมอนะคะ ก็อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะคะ ก็แบบว่าเป็นคำศัพท์ที่เราสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นคำศัพท์หรือว่าเทรนนะคะ ที่เราสามารถต่อยอดได้นะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ถ้าสมมติว่าแบบว่าคำแนะนำนี้ไม่ดี ไม่ได้ผลหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็บอกเมย์ไว้ได้นะคะ เมย์จะได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คำถามต่อไปคำถามที่สองคำถามที่ว่าเอ่อเรียนที่นี่ยากไหม ยากไหม ก็ถามว่ายากไหมเมย์ว่าไม่ค่อยยากนะในเรื่องสำหรับเนื้อหาความรู้ เนื้อหาเนี่ยคืออาจจะแบบว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรื่องที่ยากและหักโหมและหนักสุดแบบโง่งมงายเลยนะก็คือภาษาจ้า คือแบบว่าเรื่องที่ยากเลยนะก็คือภาษาจริงๆนะคะ เพื่อนๆสำหรับแบบว่าพอมาแรกๆเนี่ยเราอาจจะแบบเฮ้ยเขาพูดอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคำศัพท์หรือว่าบางประโยคนะคะ เราก็อาจจะแบบว่าไม่รู้นะคะ ก็แบบว่าอาจจะยากในส่วนนั้น แต่ว่าเรื่องเนื้อหาเนี่ยคือเนื้อหาที่นี่น่ะอาจจะไม่ยากเรียนไม่ยากเท่าที่บ้านเรานะคะ อาจจะเป็นเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ หรือว่าเคยแบบผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละอย่างที่พูดไปนะคะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเน้นทางด้านภาษามาก่อนนะคะ ก็คืออยากให้มีพื้นฐานมาก่อน แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยเรียนได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าเราก็จะแบบว่าได้กำไรจากด้านเรื่องภาษาจากที่นี่อยู่แล้วเนาะก็ประมาณนั้นนะคะ ถามว่า มาที่นี่ต้องปรับตัวเรื่องอะไรบ้าง โอ้โห เยอะเลยนะ หนึ่ง ภาษาแน่นอนว่าเป็นลำดับแรกเลยที่แบบทำไมเราถึงมาแลกเปลี่ยนเลยก็คือภาษานะคะ ก็คงไม่ใช่แบบคนอเมริกาพูดไทย หรือคนไทยอยู่ที่นั่นแล้วพูดภาษาอังกฤษล้วนอะไรอย่างงี้มันก็ไม่มีนะคะ คือเราต้องพูดภาษาอังกฤษ คือหนึ่งเลยคือปรับตัวภาษานะคะ คือแบบต้องแบบแน่ๆ สองเลยที่เป็นเรื่องหนักใจสำหรับเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนเลยนะคะ ก็คืออาหาร อาหารคือแบบ เหมือนแบบเหมือนไม่ไม่เหมือนกันเลยนะ คือแบบต่างกันแบบโดยสิ้นเชิง คือที่บ้านเราเนี่ยเบสิกแบบว่าพื้นฐานเลยนะสำหรับคนไทยแน่นอนว่าทุกคนรู้ว่าคนไทยกินเผ็ด อาจจะไม่ได้กินแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะ แต่แบบว่ามากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนรู้ว่าคนไทยกินเผ็ด <laughs> สามารถกินเผ็ดได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแบบอาหารที่นี่คงจะไม่นี่ไม่มีแบบต้มยำกุ้ง แกงส้ม ต้มตำ น้ำตกอะไรอย่างนี้คงไม่มีนะคะ ที่นี่มีแต่พิซซ่า พาสต้า สปาเกตตี้ สเต็ก อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอาหารพวกนั้นไม่เผ็ดเลยแบบจืดบาจืดอาจจะแบบไม่ได้จืดแต่แบบก็ไม่ได้มีรสชาติจัดเหมือนบ้านเรานะคะ ก็แบบอาจจะต้องปรับตัวกันนิดนึงนะคะ ก็แบบช่วงแรกๆของเมย์เมย์ก็พกมาม่ามาเลยแบบ สามสิบสี่สิบห่อเอยแบบแกงต้มยำอะไรอย่างงี้แบบผงอะไรอย่างงี้นะ ต้มยำแกงส้มลาบอะไรอย่างงี้พกมาแบบ โอ้โหน้ำพริกพกมาแบบเต็ม steam มากเลยนะ แบบเบนโตะอะไรอย่างงี้ที่แบบเผ็ดเผ็ดอะไรอย่างงี้นะคะ เมย์ก็แบบพกมาเต็มที่นะคะ เพราะแบบว่าช่วงแรกๆเนอะสำหรับเพื่อนๆนะคะ อาจจะแบบว่ายังปรับตัวไม่ค่อยได้นะคะ ก็แบบว่าพยายามปรับตัวกันไปเนอะแล้วก็เรื่องที่สามก็คือวัฒนธรรมนะคะ ก็คือแน่นอนว่าวัฒนธรรมบ้านเขากับบ้านเราก็ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนอะมันอาจจะมีบางส่วนนะคะที่เหมือนหรือบางส่วนที่ไม่เหมือนนะคะ ซึ่งก็แตกต่างกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองศึกษาดูนะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขานะคะ เพราะว่าว่าบางทีเรามาที่นี่เราก็เหมือนแบบต้องแบบ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะคะ เพราะว่าบางวัฒนธรรมเนี่ยถ้าเราทำอะไรลงไปนะคะ อาจจะแบบว่าเป็นการไม่ให้เกียรติหรือว่าเอ่อไม่ไม่สุภาพนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองศึกษาให้ดีดูนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลายๆอย่างเลยนะคะ ที่เพื่อนๆต้องปรับตัวกันนะคะ แล้วก็คำถามต่อไป หาเพื่อนยังไง หาเพื่อนยังไงนี่คือเอ่อคำถามนี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเมย์อาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ทางด้านนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เมย์เคยเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าเออวันแรกที่เมย์มาโรงเรียนนะคะ ก็คุณครู <laughs> ก็หาเพื่อนไว้ให้แล้วนะคะ เป็นเพื่อนที่เมย์เคยบอกว่าเป็นเพื่อนที่พาเมย์เดิน ไปแต่ละห้องไปไปทัวร์โรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ เมย์ก็ได้เพื่อนกลุ่มนั้นนะคะ มาเป็นเพื่อนสนิทนะคะ <laughs> ก็ถือว่าโชคดี แต่ว่าก็มีบางส่วนที่เมย์จะต้อง หาเพื่อนเอง ถามว่าหาเพื่อนยังไงนะคะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เอ่อให้เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่เปิดใจแล้วก็ friendly นะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเวลาเราเข้าไปในคลาสนะคะ หรือว่าในห้องเรียนเนี่ย แน่นอนว่าจะต้องมีเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆแบบอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่มาที่นี่นะคะ แบบว่า outgoing ไปเลยแบบ hello hi excuse me can I ask you some question or something like that เอ่อเอ่อเหมือนแบบว่าถามเขาให้เยอะๆนะคะ เราไม่เข้าใจอะไรถามเขาได้นะคะ อยากจะบอกว่าคนที่นี่เนี่ยเขาเต็มใจนะคะ ที่จะตอบคำถามของเราทุกๆคำถามนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะสำหรับการหาเพื่อนนะคะ ก็แบบว่า อยากจะบอกว่าก็อาจจะไม่ใช่แค่เราฝ่ายเดียวนะคะ ที่แบบว่าจะต้องหาเพื่อนก็จะบอกว่าคนที่นี่เนี่ยเขาก็เออเหมือนเขาก็อยากจะรู้จักเรานะคะ ก็อยากให้เราเนี่ยเป็นคนที่ outgoing สุดๆ แล้วก็ทำท่ายิ้มนะคะ ยิ้ม ยิ้มเลยนะคะสำหรับตลอดเวลาเนอะเวลาใครมาคุยกับเราเนี่ยก็แบบว่ายิ้มนะคะ แล้วก็ถามว่า <coughs> ขอโทษเออแล้วก็อยากจะบอกว่าให้เรานะคะ เป็นคนมั่นใจในตัวเอง บอกเลยนะว่าต้องมั่นใจต้องแบบกล้านะคะสำหรับเรื่องการหาเพื่อนเนาะว่าแบบเป็นคนเสนอตัวไปเลยนะสำหรับทุก ๆ อย่าง เขาให้ทำอะไรทำทำทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ต้องแบบมั่นหน้า กล้าเข้าไว้นะคะ ทุกสถานการณ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการหาเพื่อนนะคะ ก็บอกมาได้เลยนะ ข้างใต้นี้เหมือนเดิมเนาะแล้วก็อาจจะแบบหาเพื่อนโดยการแบบเออขอโทษนะคะ ไปคลาสนี้ไปตรงไหนหรอคะอะไรอย่างงี้ก็แบบ หรือว่าจะเป็นเพื่อนที่แบบบล็อกเกอร์ติดกับเราก็แบบฮัลโหลอะไรอย่างงี้แบบทักทุกคนเลยนะสำหรับเมย์คือแบบเมย์ทักทุกคน ก็จะคิดว่าเมย์บ้า แต่แบบว่ามันก็เป็นอย่างที่ดีนะคะสำหรับการหาเพื่อนเนาะแล้วก็ถามว่าที่นี่แต่งหน้าไปโรงเรียนได้ไหมอ๋อแต่งไม่ได้อะค่ะ นี่เมย์ก็หน้าสดไปโรงเรียน ไม่นะคะที่นี่แต่งหน้าไปโรงเรียนได้นะคะ คุณจะแต่งเต็มมาสคาร่า blush on ลิปสติก โอ้โห แบบว่าเฉดดง shading อะไร คุณจัดเต็มได้เลยนะคะ แต่สำหรับเมย์คือแบบ <laughs> แค่ตื่นเนี่ยไปโรงเรียนยังไม่ทันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แต่งหน้าไปโรงเรียนได้นะคะ คุณจะแต่งเต็มแค่ไหนก็ แล้วแต่คุณเลยนะคะ ถามว่าที่นี่มียูนิฟอร์มไหมนะคะ หรือว่าอะไรยังไงสำหรับโรงเรียนเมนะไม่มียูนิฟอร์มนะคะ แต่งชุดอะไรไปโรงเรียนก็ได้ไม่เหมือนบ้านเราที่แบบว่าต้องใส่เสื้อสีขาวปักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระโปรงใส่เข็มขัดใส่กางเกงมัดผมผูกโบอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ที่นี่คือแบบว่าเหมือนกับเขาฟรีเนาะแบบว่าเราจะใส่อะไรไปโรงเรียนก็ได้นะคะ คุณจะใส่ส้นสูง คุณจะใส่ขาสั้นอะไรอย่างนี้ก็ up to you เลยนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็แล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะรู้อะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่ามีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมอยากให้เล่าเกี่ยวกับ love story ก็ Love story อาจจะไม่มีนะคะ ก็กราบขออภัยด้วยนะคะ อะไรอย่างงี้ไม่มีจริงๆนะคะสำหรับ love story ตอนนี้ ถ้าถามว่ามีคนมาจีบไหมหรอ ตอบยากเหมือนกันนะอันนี้ก็แบบถามว่ามีคนมาจีบไหมก็มีนะแบบว่าแบบมาเชิงแบบกึ่งๆแบบมาคุยด้วยอะไรอย่างงี้ก็แบบว่ามีแบบบางคนแบบ มันก็อาจจะไม่เหมือนบ้านเราที่แบบว่าส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยจะแบบว่าชอบแชทมากกว่าเนอะส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยเขาจะคุยกันแบบตัวต่อตัวเลยมีแบบบางคนแบบ เออขอเล่าเป็นแบบ example แล้วกันนะมีแบบว่าบางคนแบบเขาแบบ <laughs> ชอบเข้ามาแบบเออคุยคุยอะไรอย่างงี้พอเจอก็แบบทักเราทุกวันแบบบางคนนี่แบบไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยคุยกัน ไม่เคยมีค้าตรงกันอะไรอย่างงี้ก็แบบอยู่ดีก็แบบทักแบบ Hi May how are you แบบ oh my god ใครใครอะไรยังไงคือแบบฮะอะไรอย่างงี้ แล้วแบบก็มีแบบบางคนอะไรอย่างงี้ แบบวันนี้เลยแบบนั่งทำงานศิลปะอยู่เลยจ้านางก็แบบมานั่งข้างๆแล้วก็แบบมานั่งมองเราแบบเหนือเลยอะแบบโอ้โห จ้าก็แบบงงแบบ oh my god ช็อกมากอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ถามว่าหนุ่มๆที่นี่แบบหล่อไหมอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็มันก็มีบางส่วนที่โอเคดูดี แต่มันอาจจะไม่ได้แบบหล่อแบบ oh my god แบบฮอลลีวูดอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ มันก็มีบางส่วนที่หล่อแล้วก็มีบางส่วนที่แบบธรรมดา มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สำหรับเรื่องสาวๆนะคะ ก็เผื่อมีแบบหนุ่มๆดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็สาวๆที่นี่ก็มีสวยๆเยอะ <laughs> รู้ว่าเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องนี้นะคะ แบบว่าแบบว่าติ่งฝรั่งอะไรอย่างงี้เมย์ก็เข้าใจนะ ก็สาวๆที่นี่สวยๆมีเยอะนะคะ สวยๆก็มีเยอะนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติเนอะแบบว่าผมบลอนด์อะไรอย่างงี้ตาฟ้าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆคำถามต่างๆที่เมย์บอกไปนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีคำถามอะไรที่เมย์แบบว่ายังไม่ได้ตอบในคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากจะถามนะคะ ก็ถามเมย์เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Comment หรือว่า Facebook หรือว่าช่องทางต่างๆเลยนะคะ ที่เมย์เคยให้เอาไว้นะคะ ก็ยินดีนะคะ รับทุกคำถามเลยนะคะ ที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามน้องเมย์นะคะ น้องเมย์คนเดิมนะคะ ตลอดระยะเวลาคลิปแรกถึงคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดไลค์นะคะ แล้วก็ Subscribe ทุกคนเลยนะคะ ก็เป็นประโยชน์สำหรับเมย์มากๆเลยนะ แล้วก็คำติชมต่างๆ เมย์ก็จะพยายามนะคะเอ่อพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลาไปก่อนเนาะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ว่าเมย์จะมาอัปเดตอะไรนะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย